ครับผมฮะดูวิถีชีวิตชุมชน บ้านยางแก้วเขาตอนเช้านะครับผมอากาศหนาวๆเย็นๆนะฮะ บรรยากาศแบบ เรียกว่า ชนบทของเชียงตุงนะผมตรงนี้ดูควายนะผมควาย ก็จะมีหลายหลายตัวเหมือนกัน เขาก็เลี้ยงรวมๆกันนะผมถ่ายควายก่อน เขาก็จะเลี้ยงรวมๆไว้หลายๆตัวนะครับผมควายตรงนี้นะฮะ บางที่ บางที่ก็เลี้ยงวัวนะฮะบางที่ก็เลี้ยงควายบางที่ก็เลี้ยงหมู ไว้ใต้ถุนบ้านนะผม ดูควายก่อน ครับผมก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของวิถีชีวิต ตามเนี่ยบ้านไร่ท้องทุ่งนะครับผมก็มีหลากหลายนะฮะ ดูควายน้อย เดี๋ยวดูควายน้อยๆ ควายน้อย ชาวบ้านก็เรียกว่ามานั่ง ผิงแดด ผิงแดดคุยกันนะครับผมชาวบ้านตอนเช้านะ อากาศมันหนาว ครับผมเดี๋ยวดูต่อนะครับผม ครับผมมาเชียงตุงนะฮะมาดูวิถีชีวิตของเขานะครับผม ก็มีความหลากหลายนะเชียงตุงบางยองแล้วก็ อีกหลายๆที่นะครับมีความเหมือนและความแตกต่างอะไรยังไงกันทั้งสองปัญหาด้วยตอนนี้มาที่เชียงตุงนะครับผม ก็มาดู ธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นชุมชนหมู่บ้านเล็กๆติดเชิงเขา ตรงโน้นเป็นที่วัดนะเนิน ดู ไปรอบๆนะผม ชุมชนหมู่บ้านยางแก้วนะครับผมเขามีงานนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มาท่องเที่ยวมาดูวิถีชีวิตของเขาถ่ายตัวนี้ก่อน ควายเชียงตุง ดูก่อน ตรงนี้มีควายนะเขาก็เลี้ยงกันอยู่นะครับผม เขาก็เลี้ยงมาอยู่ไว้น่าจะน่าจะ ทำไร่ไถนาประมาณนั้นนะฮะ เขาก็เลี้ยงไว้ตรงที่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ตรงนี้ฮะดูแบบบ้านของเขานะครับผมแบบบ้านนี่ก็ บ้านทรงโบราณอยู่ เสาตั้งหิน แล้วก็จะมี กระเบื้องบนบุงดินขอนะครับผม แล้วก็ มีของเก่าแล้วมีของใหม่ควายเหล็ก ครับผมนี่ควายเหล็กเนี่ยตรงนี้นะฮะ เสาตั้งหิน แล้วก็วิถีชีวิตของเขานะตรงนี้จะเป็นร้านขายของเล็กๆร้านเขายังไม่เปิด อ่าได้ทำอันโหนี่นี่ฮาวาเฮ็ดมานี่ห้าสิบปีถึงก่อน หลังเนี่ยห้าสิบปีถึงก่อนปอก็ ไปปอ ถ้าว่าใครใหม่อยู่เนาะ เอ่อบางทีนี่ห้าสิบปีขึ้นนี่เสาตั้งหินนี่ อันนี้เสาตั้งหินโบราณอยู่ อ่าเสาตั้งหินนี่ถือว่าโบราณอยู่นะอันนี้ อ่า สภาพแบบบ้านนะครับผม อันเก่าๆแล้วห้าสิบปีขึ้นเก่าๆดินขอ อันที่นี่ถึงว่ามีก็ บ้านเฮานี่มีอ่ะ
มีหลังในย่านนี้
อันนี้เราถึงแล้วเปิ้นกะอ๋อ อ่าตอนนี้ควายเด็กด้วย อันนี้หลึงหึงแล้วเปิ้นเนาะ ควายมีหลายตัวนะครับผมวิถีชีวิตชาวบ้านเขา พยายามจะเก็บเรียกว่าดูความหลากหลายรั้วก็ยังเป็นรั้วไม้โบราณ ชาวบ้านเขากำลังเนี่ยตอนเช้าก็ยืนคุยกัน ครับผมดู เสาตั้งหิน แล้วก็แล้วก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเห็นว่า มีกองหินแล้วก็มีเหล็ก มีเหล็กมีกองหินมีอะไรต่างๆนะผมแล้วก็น่าจะ สร้างใหม่น่าจะ ครับผมตอนนี้ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเวียงแก้วแล้วผม เหล็กตรงนี้เจ้าของบ้านน่าจะนำมาสร้างใหม่นะฮะ ตรงนี้อิฐ ดินบล็อกที่เขาเอา คงจะเตรียมสร้างบ้านใหม่นะผม ครับผมนี่ก็คือนะฮะเรียกว่าสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้าง สภาพแวดล้อมต่างๆครับผม ที่ทาง เชียงตุงนะผม ขอบคุณครับผม